เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันอังคารที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พูดเรื่อง อย่ากลัวเกรงธรรมชาติ อย่าขลาดเขลาปรมัตถสัจธรรม เรากำลังพูดกันเรื่องธรรมชาติ คลิปนี้ก็จะ พูดเรื่องธรรมชาติ ต่อไปอีก แต่มี ชื่อเฉพาะตอนว่า อย่ากลัวเกรงธรรมชาติ อย่าขลาดเขลา ปรมัตถสัจธรรม เพราะในข้อเท็จจริง ปุถุชนคนกิเลสหนาปัญญาหยาบ ส่วนใหญ่ก็ยัง กลัวเกรงธรรมชาติ ขลาดเขลาปรมัตถสัจธรรม ขลาดก็คือกลัว เขลาก็คือไม่รู้ นั่นเอง เช่นไปเห็นว่า ถ้า ไปหมดความรู้สึกมีตัวตนคนสัตว์ เสียแล้ว กลับคืนสู่ธรรมชาติ กลับไปหาปรมัตถสัจธรรมอย่างสิ้นเชิงแล้ว ผู้คนบนโลก ก็จะไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรม จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะลักขโมย หรือจะล่วงละเมิด ของรักของหวงแหนซึ่งกันและกัน ได้อย่างง่ายดายเพราะ เห็นว่าไม่มีตัวตนคนสัตว์ อย่างนี้แหละคือ ไปกลัวเกรงธรรมชาติไปขลาดเขลาปรมัตถสัจธรรม ตาม ความเขลาความไม่รู้ ความมืดบอดของปุถุชนนั่นเอง หรือถ้าจะมีอยู่ คือมีตัวอย่างสำหรับบางคน เช่นคนที่ มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ดีเช่นหมอ หรือแพทย์ อย่างนี้เป็นต้นแล้วเขาคนนั้น เกิด เป็นคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมขึ้นมาจริงๆ เพราะไปมองเห็นว่า ไม่มีตัวตนคนสัตว์จริงๆ ยิ่งไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ต่างๆนานาก็เลยทำชั่วทำบาป ได้ อย่างง่ายดายอย่างนี้มันก็มีปรากฏอยู่จริงแล้วก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่พลอย กลัวไปตามนั้น นั่นก็เพราะเราเข้าใจผิดคิดว่า คนที่เขาทำชั่วทำเลวได้ อย่างง่ายดายเช่นนั้นเป็นคน รู้จากธรรมชาติเข้าถึงปรมัตถสัจธรรม จริงๆซึ่งมันไม่ใช่ เพราะถ้าคนที่เข้าใจธรรมชาติเข้าถึงปรมัตถสัจธรรม อย่างแท้จริงนั้นเขาจะทำความชั่วความเลวไม่ได้เลย คือเขาพ้นไปจากความเห็นผิดโดยประการทั้งปวง ดังนั้นความเห็นถูกอย่างหนึ่งที่เขายังมีอยู่ก็คือเขาก็ยังรู้อยู่ว่าตัวตนคนสัตว์มันก็ยังมีอยู่จริงตามสมมติตามบัญญัติ ที่ผู้คนส่วนใหญ่ในโลกเขาก็ยังสมมติบัญญัติอยู่อย่างนั้น คนที่ เข้าใจเข้าถึงธรรมชาติปรมัตถสัจธรรมแท้ ก็จึงมีแต่ความเมตตากรุณา ความสงสารผู้คนบนโลกอย่างสุดจิตสุดใจ จึงทำความชั่วความเลวไม่ได้โดยประการทั้งปวงไปเองตามธรรมชาติตามปรมัตถสัจธรรมนั้น จะมาทำความชั่วความเลวทำบาปทำกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมย หรือไปละเมิดของรักของใครไม่ได้อีกโดยประการทั้งปวงนี่มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นคนที่ยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยัง ลักขโมยยังล่วงละเมิด ของรักของคนอื่นได้อยู่มันก็บอกอยู่แล้วว่าเขายังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าถึงธรรมชาติปรมัตถสัจธรรมอย่างแท้จริง สิ่งที่เขารู้นั้นมันเป็นแค่ความหลงความรู้ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งหลงมาก เพราะบวกความหลงความรู้ของตัวเองเข้าไปด้วย เป็นแบบหลังนี้ไปเสียดังนั้นก็เข้าใจเสียให้มันถูกต้อง แล้วอย่าไปกลัวเกรงธรรมชาติ อย่าไปขลาดเขลาปรมัตถสัจธรรมเพราะถ้าเข้าใจเข้าถึงธรรมชาติปรมัตถสัจธรรมอย่างแท้จริงแล้ว ก็จะทำชั่วทำเลวไม่ได้เลย มีแต่จะทำความดีความงามโดยประการเดียวเท่านั้นครับ